Hey, hey, yo. Here comes the danger up in this club. When we get started, man, we ain't gonna stop. We gon' turn it out till it gets too hot.
สวัสดีครับ นี่คือรายการ No Now TV นะครับ วันนี้เราจะมาโชว์มายากลนะครับ มายากลริบบิ้นนะครับ เป็นไม้เท้านะครับ วันนี้เราจะมาโชว์กันเลยนะครับ ดูเลยนะครับ ขั้นแรกเราก็ดึงที่เกี่ยวมันออกก่อนนะครับ ดึงเลยนะครับ ดึงที่เกี่ยวออกก่อนนะครับ ดึงแล้วมันดึงแล้วก็โยนนะครับ มันก็จะกลายเป็นไม้กระทานะครับ ราคาไม้กระทาตัวนี้นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ ซื้อซื้อเหรอครับ ตลาดนัดจตุจักรนะครับ แล้ววิธีม้วนเก็บก็ม้วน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 สามทีแล้วดัน ม้วนสามทีแล้วดันนะครับ ม้วนเข้ามาจนมันสุดนะครับ ม้วนจนสุดเลยนะครับ ม้วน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  อ่ะพอม้วนสุดแล้วนะครับ ม้วนสุดก็ให้กดแล้วก็เอาที่ล็อกออกมา กดแล้วนำที่ล็อกออกมานะครับ นำที่ล็อกออกมา ล็อกไว้แบบนี้นะครับ ล็อกไว้ ล็อกไว้แล้วก็ จับจับเอาฝ่ามือวางแล้วก็นิ้วโป้งกดนะครับ ปลดที่ล็อกออกนะครับ แต่วันนี้แต่ผมจะจับให้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็โยนนะครับ โยนดีๆนะครับ ไม่งั้นมันจะหล่นลงพื้นแบบผมนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Hey, yo, here comes the danger up in this club.